ถามเรื่องของทัศนะของทาเครุกับรถถังที่ญี่ปุ่นหน่อยเพราะว่าเราอ่ะเป็นนักชกที่ไปชกอยู่ญี่ปุ่นมาหลายทีเนาะแล้วเราก็
ครับ ครับผม ครับ
เรียกว่าในคิกบ็อกซิ่งเนี่ยความเอ่อเรียกว่าความรู้ความสามารถของเราก็มีเยอะเหมือนกันอ่ะอยากถามทัศนะหน่อยว่าคู่นี้จะเป็นยังไงครับ
ครับ ครับก็อ่าคู่รถถังกับพี่อ่าพี่รถถังกับทาเครุนะครับ ก็ ต่อยคิกบ็อกซิ่งนะครับพี่ผมผมผมคิดว่าคิกบ็อกซิ่งก็ อ่าต่อยที่บ้านเขาด้วยครับ แล้วก็ชกกติกาเขาด้วยครับ ก็ ก็น่ากังวลเหมือนกันครับสำหรับพี่รถถังแต่ผมเชื่อใจพี่รถถังครับว่า ลูกหนักลูกแรงของเราลูกอึดของเราต้อง ชนะได้แน่นอนครับผมคิดว่าพี่รถถังน่าจะอัดน็อกเลยครับ
โอ้โหอัดน็อกเลยนะโอเคครับผมอ่าขอบคุณมากนะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสที่จะไปร่วมกับวันใหญ่ไม่แน่นะไม่แน่นะวันที่ญี่ปุ่นอาจจะเป็นไปได้ก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่ผมผมผมคิดไว้ ว่าถ้ามีโอกาสยินดีครับผมยินดีที่จะไปครับ
โอเคครับผม อ่าเพื่อเพื่อเพื่อเตรียมตัวสำรองไว้อ่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นตัวสำรองก็ยอมครับ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ